อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ เราเจอกันนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ วันนี้ นี่คือตั้มผีไม่อยากครับ ของเราวันนี้
ลง
ไปไหนครับ
ลงลงสงครามครับ
นี่ครับ
ลงสงคราม
ไทดูนจารนะครับ เจอกันแล้วกับพี่เป้กู้ภัยวานอนวันนี้จะไปด้วยไปเกลือยุง
ไป
<laughs> เดี๋ยวไปตกไปตกปลา
ตกปลาตกปลากดครับตกปลากด
ตกปลากด แม่น้ำ
สงคราม
สงครามนะครับ วันนี้จะไปสงครามกันเดี๋ยวไปติดตามครับ
หาเสบียงซะหน่อย
นี่ครับ อุปกรณ์พร้อม
มือได้ไปดมเหยื่อเหม็นเนี่ยนอนมารับ
อุปกรณ์ เรามีอุปกรณ์เกลือยุงด้วยหนึ่งคนนะครับ วันนี้ พ่อกันตอนแรกนี่แหละเจอกันไปเดี๋ยวเดินทางกันครับ อุปกรณ์พร้อมคนพร้อมเดินทางครับฮอตแล้วครับ สถานที่ นี่ครับ จุดที่เราจะลงเรือกันครับ
Wow.
นี่ครับพี่เป้กูภัยวานอนเฮา เดินมานำหลังครับ นี่ครับ ให้ผู้ช่วยทิพย์เพิ่นมาเบิ่งเรือให้ ยืมเรือเพิ่นครับมื้อนี้ นี่ครับ พี่น้องทาง หนองมันเมียงครับ ทำพี่บ่อยาก คือบ่เนาะพาไปเกลือยุ่งบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
จะมีอัน อันนั้น
ได้ครับ เฮือตุ่มนี่บ่เฮือเฮือตัวนี้
เป็นเรือเพราะเทียมมันมีตุ่ม
โอ้ นี่ครับกำลัง เพิ่นกำลังแนะนำเรือให้ครับ ตอนนี้ ท่านผู้ช่วยครับท่านผู้ช่วย จัดเต็มแล้วครับสรุปมืดแล้วบ่ได้ไปไสอยู่มื้อนี้
เป็นยังครับเป็น
นี่ครับ
ไก่
ไปไกลแล้วมื้อนี้ฟ้าแดงแล้ว
พาไทเมืองมาเลี้ยงยุงผมได้มือนี้
ฟังทางนี้ครับ ไปครับเบื้องเรือเบื้องหยังกะสิพูดละ จำอ้าวขึ้นไปโอ้แพ้เต็มเลยครับอยู่พุ่น นี่ครับ พี่น้องเขากำลัง ทักแบกหยังเลย แบกแนวใส่ปูใส่ปลาลงมาแล้วครับบัดนี้โอ้ยพูดละครับ
สอนเนาะสอน
พูดละครับโอ้ยมืดแล้วครับคึกคักครับท่านี่ครับ โอ้มวนคักบัดนี้ถัง สงถังสีโอ้คัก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  พูดละ วิถีชีวิตครับ การหาปลา พี่น้องเพิ่นก็ พูดแล้วครับเพิ่นสิไปแพร่นี่นะครับพูนแพร่จุเพิ่น ห้าหก ลำอยู่พูนแหละครับไกลๆครับค่อยเห็น อืมยามแรงครับยามแรงยุ่งพุ่มยุ่งพุ่มไหล นี่แหละครับโอ้
พ่อใหญ่เป็นว่ามืออาชีพพ่อใหญ่เป็นว่ามืออาชีพ
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน โอ้
เดี๋ยวท้องโลกอยากไปเลี้ยงยุง
เฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นสิพาดึงขึ้นไปบ่นี่ ปล่อยขึ้นไปแล้วก็บัดนี้ก็ลงมาจักสิว่าจังไดล่ะ
อยู่หมองเฮ็ดงานบ่มา
โอ้นะครับ
เมื่อผู้ใหญ่บ้านแล้วมันว่าง
ผู้ช่วยเพิ่น
เจ้าไปส่งยาย
นี่ครับ
ไปส่งยายขาวหลังเฮือนหลังนี่เจ้าจะออกไป
ได้ครับผม
มาแล้วครับปลาตัวแรกของเราครับ ทีมงาน ไม่มีผลงานนะครับผมมีผลงานแล้วเด้อมันนี้หนึ่งแต้ม โซโล่ หลอกกินดังอีอีตัวโรโปรตีนนี่แหละ
โอ้
<laughs> ไปต่อไปต่อไป ครับทีมงานตั้มพีบยากครับ ได้แล้วครับตอนนี้โซ่นะโซ่นะได้ละ ได้ละตัวปรากฏแยงไฟใช่นะหัน โอ้ใหญ่อยู่ครับตัวนี้เออมันมันแล้วล่ะ
โอ้ยโยนขี้มาเลยพี่
ของผมนี่ของผมครับ เอาอีกแล้วครับตั้มพีบยากอีกแล้วทีมงานครับวานอนไม่ใส่นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวซูมกันเด้อ
บักเหลืองบักเหลือง
โอ้กุดเหลืองครับตัวนี้โอ้บ่พลาดครับครับ
ขั้นได้ของตัวแม่เนาะ
ปี เปกูภัยครับจัดเตรียมครับตำพีบ่อยากครับโอ้มีแต่ใหญ่ๆให้น้องของเพิ่นเนาะ ไปอีกดูบาดนี้ โอ้เป็นดังอึบครับ
ดังอีก
มันแล้วครับงานนี้มันแล้วครับเริ่มทำงานแล้ว
ขั้นจะโกงอะนะ
เรื่อยครับมาเรื่อยๆครับครับ เป็นแต้มเรื่อยๆนะครับหลังจากพี่เป้กูภัยเราจัดขึ้นมาบักกึกผมจัดขึ้นมาอีก บัก บักบักจิ๋ว <laughs> เอา
เห็นหน้าตาได้ไหม
เบิ่งดูครับเบิ่งดูไฟสิมันก็กันมื้อนี้ <laughs> ตำพีบ่อยากเป้กู้ภัย
ไปว่าโต
ไก่ไทย ดูจานอ่ะจัดไป ใส่ละ อัน เบิ่งดูโอ้ครับ เนี่ยครับ ปลากดครับอันนี้สงครามครับเพิ่งเริ่มต้น
แม่น้ำ
มาแล้วครับมาแล้วของผมครับ วันนี้มาแล้ว ไทดูนจานครับไก่ไทดูนจานตั้มพีบ่อยากเป้ กู้ภัยวานอนครับวันนี้เจอกันสามกษัตริย์ มันม่วนแล้ววันนี้ครับ นี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่ติดบ่ตาม
บุติดครับมันตามโอ้โหขั้นจนโก้งหมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยใส่นี่หาได้ใส่บาทนี่ตำพีบ่ยากเพราะจิตพอใจขนาดจน <laughs> ซับปากจบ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 เลยครับตัวนี้โอ้ยพูดนะครับพี่น้องมึงโลดไผบ่ได้มาครับผมห้อยเอ้า รู้บ่ เอาละครับตัวนั้นครับคันนั้นคันนั้นถึกบ่ โอ้
สองสอง
คันนี้คันนี้พอได้ปลดไอ้คันนั้นขึ้นมาอีกแล้วครับพูดนะโอ้
แต่มันสิกัด
เป้กู้ภัยครับจัดไปครับ ไก่ไทยดูนจานครับ ตั้มผีบ่ยากได้แต่ตะกั่วขึ้นมาครับ
ไปเพื่อมีดจริง
มีเรือแต่เมื่อคืนนี้ลงมาแล้วครับอ้าวยาวๆยาวๆคลิปนี้ ต่อไปโยนส่งเหยื่อส่งเหยื่อ ปิดจ็อบแล้วครับวันนี้ <coughs> ทริปนี้ปิดจ็อบแล้วพักผ่อนพักผ่อนครับ นี่ครับ ปลากด ตกปลากดครับวันนี้ซ้อมสงคราม <coughs> เรื่องทีมของทีมงานเนี่ยกดนะ ไม่ได้กินดีครับเนาะโอ้ พอได้ปิ้งอยู่หรอกครับสองตัวนี้ ได้ดอกสามสี่โลอยู่หรอกครับ สามคนก็เลยทางมา นี่ครับของผมผู้เดียวเดินนะครับ อันนี้สองคนครับ โอ้ยตำพี่บ่อยาก เปกูภัย อ่ะ ยกคลิป จบคลิปครับดูผลงานสีจืดบดครับ
ที่จืด
ไม่ได้เอาทางน้ำแข็งไปแช่นะครับ
โอ้ยมือส
กระมัง
มืออาชีพอันนี้มือสมัครเล่นเออพุ่นเอา
สามโลอ่ะ นี่ครับตัวใหญ่กับสองสองสามตู้
สี่พุ่นเนาะ
สี่บ่
สี่เออนี่
โอ้น้องนั่นก็มีแต่ลูกมันเนาะ
โอ้ยบ่รู้เขาขี้ได้เขาขี้ได้ มันรั่วปากใส่เนาะ
ปลาหน้านี้ครับ ยกมือเลย สามโล
ตามลูกกว่าได้อยู่
พอละ ครับ
โอ้ย
จบคลิปจบคลิป เนี่ยสูตรตั้มผีบ่อยากครับ